الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ ท่านผู้มีเกียรติ ท่านผู้ปกครองนักเรียน บรรดาคณะศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน ในวันนี้ เป็นวันที่สองของการจัดงานประจำปีของโรงเรียน IslamSantichon ทาง กระผมในนามของคณะผู้บริหารโรงเรียน IslamSantichon ขอขอบคุณท่านทั้งหลาย ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ได้ร่วมชมกิจกรรมต่างๆของนักเรียน กิจกรรมต่างๆเหล่านี้ เป็นส่วนหนึ่งของการที่ทางโรงเรียน IslamSantichon มีเป้าหมายในการที่จะพัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลที่กล้าที่จะแสดงออกในทางที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นการที่ทางโรงเรียนเอง ต้องการให้ทางผู้ปกครองเองและบรรดาศิษย์เก่าทั้งหลายได้กลับคืนมาสู่โรงเรียนเพื่อที่จะรับรู้ หรือว่ารับทราบในเรื่องของความคืบหน้าทางด้านการศึกษาและการพัฒนาของเรียน ในวันนี้ กระผมขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ ได้เสียสละเวลาอันมีค่ามาร่วมงานในวันนี้ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ให้กับทุกๆท่าน แล้วเราทั้งหลายก็จะได้ได้ทำสิ่งดีๆร่วมกันอีกในอนาคตข้างหน้า สำหรับวันนี้กับผมขออนุญาต ปิดงานประจำปีของโรงเรียน IslamSantichon โดย ให้ทุกคนร่วมกันอ่านดุอาในการร่วมชุมนุมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนขอขอบคุณครับ